สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด ปีหกสี่ ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมครับผม เนี่ย นี่เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมก่อนจัดส่งทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิว นี่ฮะแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าได้ทราบครับผมก่อนจัดส่ง เพราะว่าลูกค้าบางท่านก็โทรเข้ามาสั่งครับผมโทรเข้ามาบ่ได้สั่งทางเฟซทางไลน์ ก็บ่เห็นรายละเอียดเนื้องานทางค่ายเซียนครืนก็ ถือโอกาสรีวิวแจ้งให้ได้ทราบทางช่อง YouTube ครับผมนี่ฮะสำหรับชุดนี้ก็ นี่ฮะบ้านบัวโคกอำเภอท่าตูมครับผมได้สั่งเข้ามานะครับ ส่วนอีกชุดนี้ก็เป็นบ้านทับรัตนบุรีครับผมจังหวัดสุรินทร์ นี่ก็เป็นรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งครับผม สำหรับลูกค้าที่สั่งชุดดักนกอีลุ่มก็สิได้จัดส่งในรอบเช้าวันศุกร์ครับนี่ฮะรายละเอียด ก็แจ้งให้ได้ทราบตาม ภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ ห้าตัวครับผมสำหรับหุ่นยางนกอีลุ่มเหลืออยู่ห้าตัว นี่ฮะ แต่ส่วนนกกวักนี่ เนี่ยมีมีหลายครับผมตอนนี้ก็ได้ ผลิตขึ้นมาหลายครับผมเดี๋ยวพาไปชม รายละเอียดหน้าร้านครับผมนะฮะ นี่ครับผมหุ่นยางนกกวัก ก็มีพร้อมจัดส่งกับผมรายละเอียดในงานความชัดเจนกับตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผมหรือว่าที่เป็นคืน ผีเสื้อหรือว่าบวงเดียวนี่ครับตอนนี้มีพร้อมจัดส่งครับผม ส่วนคืนผีเสื้อ สำหรับลูกค้าที่อยากได้ ทักเข้ามากับผมได้จัดโปร ให้กับผมนี่รายละเอียดสินค้ามีพร้อมจัดส่งกับผมมีพร้อมจัดส่งเนื้องานความชัดเจน ตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยกับผมสายพี่ห่วงทองเหลืองเนี่ย อ่ะก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมก็ขอฝากรายละเอียด เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกับผมสวัสดีครับ